สวัสดีค่ะเด็กๆและสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเกมเช่นเคยนะคะ ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ วันนี้คุณครูเกมจะพาเด็กๆมาอบอุ่นร่างกายนะคะ เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ นั่นก็คือเพลงช่างตวงวัดนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ซื้อส้มก็ต้องชั่งเป็นกิโล ซื้อแตงโมก็ต้องใช้ตาชั่ง ซื้อน้ำต้องตวงขวดใหญ่หนักจัง เลยต้องสั่งตวงขวดเล็กให้ที ซื้อเชือกก็ต้องวัดให้ยาวยาวซื้อรองเท้าก็ต้องวัดให้ดี ซื้อของต้องชั่งตวงให้ถ้วนที วัดให้พอดีกับความต้องการ ซื้อส้มก็ต้องชั่งเป็นกิโล ซื้อแตงโมก็ต้องใช้ตาชั่ง ซื้อน้ำต้องตวงขวดใหญ่หนักจัง เลยต้องสั่งตวงขวดเล็กให้ที ซื้อเชือกก็ต้องวัดให้ยาวยาวซื้อรองเท้าก็ต้องวัดให้ดี ซื้อของต้องชั่งตวงให้ถ้วนที วัดให้พอดีกับความต้องการ
ค่ะกิจกรรมก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เวลาเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอหรือภาพมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเกมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย